นี่นะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวข้นๆแบบนี้นะคะ ทารักแร้ทาผิวได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตาลจะทารักแร้ให้ดูนะคะ นี่ ไปที่ผิวไปเลยจ้า เห็นไหมคะ รักแร้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่น หรือว่าระงับกลิ่นไปเลย สอง ไอ้ตรงที่เป็นเส้นๆนะคะ มันจะ ค่อยๆหายไปเพราะว่าหนึ่งอะ ผิวเราอะมันกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ตุ่มหนังไก่มันลดลง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ ตัวนี้ใช้ทาผิวขาวมาก ขาวจริงๆค่ะ แล้วก็พวกที่คอเป็นเส้นๆนะคะ ใช้ทาได้หมดเลยนะคะ รอยแตกลายที่ท้องอ่ะ หายยากหน่อยแต่หายจริงค่ะ ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ใช้ แต่สำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อ่ะ กำลังท้องอยู่อ่ะ ยังไม่ให้ใช้นะคะ ต้องหลังคลอดนะคะ ฝากไว้หน่อยนะคะ Bootchy White สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ